สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือใหม่ที่อัปเดตใน map Slap Battle ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือถุงมือ Clock นั่นเองนะครับหรือว่าถุงมือนาฬิกานั่นเอง วิธีการรับเป็นยังไงก็เราไปรับชมกันเลยนะครับสำหรับวิธีการรับอย่างแรกเราจะต้องเข้าไปในประตูบราซิลก่อนนะครับนะแต่ว่าผมเนี่ยนะครับจะใช้วิธีที่คิดว่าน่าจะง่ายนะครับสำหรับคนที่มีถุงมือผีที่ผมเคยสอนนะครับ ก็ให้เรากด E นะครับแล้วก็ให้เรานะครับกดกระโดดค้างไว้นะครับนะบินจนกว่าจะถึงประตูนั่นเองนะครับผมว่าวิธีนี้มัน work นะก็คือผมลองแล้วแหละลองหลายรอบแล้วด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับเมื่อเราเข้าประตูไปแล้วเนี่ยเราก็จะถูก warp ไปยังอีก map หนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราออกจากบ้านนะครับแล้วก็ให้เราเดินตรงมาตรงจุดที่มันเป็นกำแพงตรงนี้นะครับจะมีรูเล็กๆให้เราเข้าก็ให้เราเข้าไปด้านในแล้วก็ให้เราปีนบันไดขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเดินตรงมาเรื่อยนะครับจะเห็นเส้นทางเล็กๆ ตรงนี้ก็ให้เราเดินนะครับแล้วก็ให้เรากระโดดเหยียบนั่นแหละนะครับให้เราข้ามหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาด้านในจะมีลิฟต์ก็ให้เราขึ้นลิฟต์นะครับนะหลังจากนั้นก็ให้เรานะครับกระโดดขึ้นมานะครับยืนอยู่ตรงจุดที่มันเป็นจุดสูงสุดนะครับนะของตัวอาคารเนาะก็หอดีต้องเรียกว่าหอนะครับก็ให้เรายืนรอตรงนั้นไปสักพักจนกว่าเราจะถูก warp นะครับโอเคนะครับเมื่อเรา warp แล้วนะครับนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือรอเวลาจนกว่าห้องจะมืดนะครับโอเคนะครับเมื่อไฟดับเสร็จแล้วเราจะต้องหาตัวโน้ตนะครับนะที่มีโค้ดเขียนไว้อยู่นะครับก็ของผมเนี่ยนะจะอยู่ตรงหลังกองไม้ตรงนี้นะครับก็ของแต่ละคนกับของผมเนี่ยนะครับตัวโค้ดแล้วก็ตำแหน่งของโน้ตจะไม่เหมือนกันนะครับนะก็ต่อมาจุดที่2นะครับก็คือหลังตู้เย็นนะครับที่จะมีตัวโน้ตแล้วก็ตรงใต้โซฟาตรงกลางตรงนี้นะครับจะมีตัวโน้ตอยู่เนาะก็สำหรับของผมโค้ดจะเป็น 1833 นะครับนะย้ำนะครับว่าตัวโค้ดเนี่ยนะครับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะก็เมื่อเราได้โค้ดมาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรามาตรงแป้นใต้บันไดนะครับจะมีให้เราใส่โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่โค้ดที่เราได้ไปเลยนะครับเมื่อเราใส่โค้ดเสร็จแล้วกดปุ่มสีเขียวนะครับมันก็จะปลดล็อกห้องใต้ดินนะครับก็ให้เรากดคลิกที่ห้องใต้ดินเราก็จะถูก warp มาในนี้นะครับก็ให้เราค่อยๆเดินนะครับอย่าเหยียบกับระเบิดนะหลังจากนั้นก็ให้เรานะครับมากด E ตรงเครื่อง generator ตรงนี้นะครับโอเคนะครับเมื่อเรากด E เสร็จแล้วก็ให้เรานะครับขึ้นไปห้องด้านบนเหมือนเดิมเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับนะไฟในห้องก็จะสว่างแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องหาต่อมาก็คือตัวนาฬิกานั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ทั้งหมด3จุดนะครับจุดแรกก็คือภาพวาดตรงนี้นะครับนะต่อมาจุดที่2นะครับก็คือภาพวาดตรงนี้นี่เองนะครับต่อมาอย่างสุดท้ายก็คือตัว ที่แขวนเสื้อนะครับนะตรงนี้นะครับก็เมื่อเราเก็บมาแล้วเนี่ยนะครับให้เราขึ้นไปด้านบนนะครับนะแล้วก็ให้เรานะครับไปนั่งตรงเก้าอี้รอเวลาจนกว่าตัวอูนะครับนะที่อยู่ในห้องจะหายไปนะครับโอเคนะครับเมื่อถึงเวลาแล้วนะครับตัวอูก็จะหายไปแบบนี้เลยนะครับก็ให้เราเข้าไปในห้องแล้วก็ให้เราไปหาตัวกุญแจตรงลิ้นชักได้เลยนะครับตัวหน้าตาของกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจสีเขียวๆนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราเจอแล้วก็ให้เรากดเก็บมาได้เลยเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราออกมาด้านนอกแล้วก็ให้เราไปอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เรากด E หลังจากนั้นก็ให้เรากด E เพื่อเปิดประตูนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับกดคลิกที่ลูกบาสไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าเราจะได้ตัวลูกบาสมานั่นเอง เมื่อเรากดคลิกจนเจอลูกบาสแล้วก็เราทำการกดโยนแล้วก็ให้เรามาเอากุญแจตรงนี้นะครับกดคลิกเก็บได้เลยเรียบร้อยนะครับเมื่อเราได้กุญแจมาแล้วเนี่ยก็ให้เราลงมาชั้นด้านล่างนะครับเพื่อไปเปิดประตูนะครับก็ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มาเลยนะครับนะ เรียบร้อยได้เหรียญตามาแล้วก็เราไปดู skill ของถุงมือกันเลยดีกว่าสำหรับ skill ของถุงมือนี้นะครับจะเหมือนของไทคูนเลยนะครับก็คือเมื่อเรากด E นะครับจะเป็นการ แบบวางนะครับนะคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะวางนาฬิกาไว้ตรงไหนนะครับก็เมื่อเรากด E อีกทีจะเป็นการวางนาฬิกาแบบนี้นะครับก็ความสามารถพิเศษของนาฬิกานี้ก็คือทุกๆ 2 วินาทีนะครับเราจะได้ความสามารถมานะครับนะก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดมันขึ้น Grenade Time นะครับเราสามารถกด E เพื่อโยนระเบิดแบบนี้ได้นะครับอันนี้อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะต่อมานะครับเมื่อขึ้น invisible time นะครับนะเราสามารถกด E เพื่อนั่งเก้าอี้ได้ไม่รู้ว่าช่วยอะไรนะครับต่อมา hopper time นะครับเมื่อเรากระโดดเนี่ยจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนะครับนะกว่าปกติเนาะต่อมา revive time นะครับเมื่อเรากด E นะครับจะเป็นการเคลือบทองแบบนี้นะครับนะก็คือถ้าเกิดเราตกไปตายเนี่ยนะครับเราสามารถกลับมาได้โดยที่เราไม่ต้องไปอยู่ล็อบบี้เนาะก็ต่อมาคือ strike time นะครับเมื่อเรากดตีนะครับนะจะมีสายฟ้าผ่ามาแบบนี้นะครับ โอเคเนาะก็ต่อมา Speed Time ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือเราสามารถวิ่งไวได้นะครับนะก็คือเราตัวเราจะติด speed นั่นแหละนะครับเวลาเราวิ่งเนาะก็ต่อมาคือ Dodge Time นะครับเมื่อมีคนมาตีเรานะครับนะตัวเราก็จะหลบแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือ power time เมื่อเราตีนะครับนะจะตีแรงกว่าตอนปกตินะครับก็นี่แหละ power time เนาะก็สำหรับวิธีการรับแล้วก็ skill ของถุงมือ Clock ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปนะครับ bye.